อ่ะมาดูหนูอันนี้เป็นการ การ เทียบสัมประสิทธิ์ที่มันจะมีการ บวกลบเศษส่วนพหุนามข้างหนึ่งนะแล้วไปจับไปเท่ากับอีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ยเราต้องใช้ความรู้เรื่องการบวกลบเศษส่วนพหุนามแล้วก็เอาสัมประสิทธิ์ที่ได้มาเทียบ นะเพื่อหาค่าที่เขาต้องการนะอย่างตัวอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยโจทย์สั่งบอกว่าจงหาค่าของ A และ B ใช่ไหมอ่ะเรามาดูนะ ฝั่งขวาหนูมองเลย x ลบหนึ่งกับ x บวกสามคอรนอก็ จับมันคูณกันเลยใช่ไหม ตรงนี้ไอ้ก้อนนี้เป็น x ลบหนึ่งก็ต้องเอา x ลบสามไปคูณ อ่าบวกด้วยสองส่วนก้อนนี้เป็น x ลบสามก็ต้องคูณด้วยอะไรเนาะ เออ x ลบหนึ่ง อ่าโอเคไหม ก้อนนี้ลอกมานะ x บวก a ใช่ก้อนนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อ่ะตัวนี้เราก็แจกแจงเข้าไปหน้าหน้าเป็นอะไร bx แจกเข้าไปเป็น ลบ สามบี นะอันนี้แจกเข้าไปเป็น สองเอ็กซ์ สองคูณลบหนึ่งเป็นลบสอง เธอจะเห็นว่าตรงนี้ก็กลายเป็นสมการแล้วมันก็จะมีตรงนี้เหมือนกันมันก็ เออหารกันได้ใช่ไหมเหมือนเธอย้ายตรงนี้หารย้ายขึ้นมาคูณฝั่งนี้หารย้ายขึ้นมาคูณมันก็จะตัดกับข้างล่างหมด อ่ะตัวนี้ก็จะเหลือ x บวก a ฝั่งนี้อะไรที่มี x เธอเอามาไว้ใกล้ๆกันดิ ที่มี x ก็คือมี bx บวก สองเอ็กซ์ ใช่ป่ะก็กลายเป็น b บวกสองแล้วก็ x ทันไหม เออต่อไปตรงนี้ไอ้ก้อนข้างหลังตรงนี้ก็คืออะไร ลบ สามบี ลบสองใช่ไหมนี่ก็มาดูนิดนึงว่าไอเนี่ยหน้า x คือเลขอะไรหนึ่งอันนี้หน้า x คืออะไร หน้า x คืออะไร เพราะนั้น b บวกสองก็ต้องเท่ากับหนึ่ง ย้ายสองไปลบหนึ่ง หนึ่งลบสองก็ได้ลบหนึ่งใช่ไหม ที่เหลือตรงนี้ a ก็คืออะไร ก้อนนี้เลยใช่ไหม a ก็คือลบ สามบี ลบสองใช่ป่ะเมื่อกี้เธอได้ b มาคือเท่าไหร่ ลบหนึ่งเอาไปแทน ตัวนี้ลบลบกลายเป็นบวกสาม สามลบไปสอง a ก็เลยได้ หนึ่ง นี่ไงเขาถามหาค่าของ a ก็ตอบ a คือหนึ่ง b ก็คือลบหนึ่งแบบนี้เลย โอเคไหมเนาะ
ครับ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  โอ้สบายเรื่องเหรอ ก็น่าจะแค่นิดเดียวเอง
เดี๋ยวลองดูอีกสักข้อหนึ่งข้อที่สอง อ่าตัวอย่างนี้มองเลยเนาะอันนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเศษส่วนพหุนามที่มันบวกกันใช่ป่ะ แต่อันนี้คือ เรียบร้อยละ
แย่
อ่ะเราก็จัดการฝั่งซ้ายซิตรงเนี้ย นะ x ลบสามกับ x บวกสามก็จับมาคูณกันเลยอันนี้หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังก็กลายเป็นหน้ากำลังสองลบ หลังคือสามกำลังสองใช่ไหมก็เลยได้อะไร ได้เก้า อ่ะส่วนไอ้ข้างบนเนี้ย เราก็เออไขว้ใช่ไหมเอา a ไปคูณกับ x บวกสามถ้าสองตัวนี้เราใช้ไขว้ก็จะไวอันนี้ก็ b ไขว้ไปคูณกับ x ลบ สามเลย อ่ะฝั่งขวาหนูลอกมาเลยนะ ตัวนี้ก็ย้ายขึ้นไปคูณฝั่งนี้ตัวนี้ก็จะหารกันหมดใช่ไหม หารไหมอ่ะตัวนี้แจกเข้าไปได้ A.AKE a คูณสามได้ละ สาม เอ b คูณ x ได้ bx บวก b คูณลบสามก็เป็นลบ สาม บี ใช่ไหม อ่าฝั่งขวาหนูลอกมา เสร็จแล้วตรงนี้อะไรที่มี x เราเอามาไว้ใกล้ๆกันหน่อย ก็ดึง x ออกกลายเป็น a อะไร a บวก b ใช่ไหมอ่าที่เหลือตรงนี้คืออะไร บวก สาม เอ ลบ สาม บี ใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วมองอะไรมันเท่ากันได้ หน้า x เนี่ย ตัวนี้คืออะไรเนาะ หน้า x คือ a บวก b เลยเท่ากับห้า อย่างนี้ต้องตั้งสมการเป็นสมการที่หนึ่ง ใช่ป่ะอ่าต่อไปที่เหลือตัวนี้ก้อนข้างหลังนี้คือเก้าใช่ไหมเอามาให้หมดเลยนะทั้งตัวแปรทั้งเครื่องหมายนะ ตัวนี้ก็จะได้ สาม เอ ลบ สาม บี เท่ากับเก้าจะเห็นว่าตรงนี้หนูเอาสามไปหารตลอดได้ป่ะ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้าตัวนี้ติดเป็นสมการที่สองเสร็จแล้วเนี่ยเราเห็น b กับลบ b เนี่ย ถ้าเราเอาสมการหนึ่งไปบวกกับสมการสองเนี่ย เยี่ยมเลย a บวก a ก็กลายเป็นกี่ a เออตัวนี้ก็ b ลบ b บวกกันหมด ตัวนี้ก็เอาห้าไปบวกกับสามเป็นเท่าไหร่เป็นแปดเพราะนั้น a ก็จะได้สองคูณอะไรได้แปดก็สองคูณสี่ใช่ไหม ส่วน b เนี่ยอ่ามาดูตัวนี้ a คือสี่ หนูมาดูในสมการหนึ่งเลย a บวก b ได้ห้า สี่บวกอะไรได้ห้า สี่ต้องบวกหนึ่งใช่ไหมเนาะ เพราะฉะนั้นก็ตอบเลย a ก็คือสี่นะและ b ก็คือหนึ่งนั่นเอง โอเคไหม